สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม Eagles Book Club กิจกรรมดีๆ ที่เราจะมาร่วมแบ่งปันแนวคิดที่ได้จากการอ่านหนังสือ โดยหนังสือทุกเล่มเป็นหนังสือที่ได้รับการคัดเลือกมาแล้ว ว่าส่งเสริมให้เรากลายเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ และในวันนี้เราอยู่ในหนังสือเรื่อง ได้ทุกสิ่งด้วยสิ่งเดียว The One Thing ดำเนินมาถึงตอนที่ 7 พลังใจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ถ้าวันนี้ดิฉันถามทุกคนว่าทุกคนชอบทำเรื่องง่ายๆให้เป็นเรื่องยากไหมคะ หรือว่าชอบให้ตัวเองไปตกอยู่ในที่นั่งลำบากบ้างไหม ก็คงไม่มีใครตอบว่าชอบทั้งนั้นใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่มักจะทำแบบนั้นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เราเอาความสำเร็จไปผูกติดกับพลังใจทั้งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรกันแน่ ส่งผลให้เราล้มเหลว ซึ่งที่จริงแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเลยค่ะ ในบทนี้กำลังจะมาบอกเคล็ดลับกับเรานะคะ คนมากมายเชื่อกันว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น แล้วก็มักจะมองว่าเมื่อเรามีความพยายาม เราก็จะมีพลังใจในการทำสิ่งต่างๆ มีเรี่ยวแรงและจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จได้ แต่ความจริงแล้วสองสิ่งนี้ไม่ได้ผูกอยู่ด้วยกันนะคะ พลังใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพยายามเสมอไป แต่บางครั้งก็ขึ้นอยู่กับจังหวะเวลาที่เหมาะสมค่ะแน่นอนว่าการที่เรามีพลังใจทุ่มเทกับอะไรบางอย่าง ก็ทำให้ความสำเร็จไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมนะคะ แต่เรื่องน่าเศร้าก็คือพลังใจไม่ได้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ด้วยความที่พลังใจมีความสำคัญและไม่ได้เกิดขึ้นทุกเมื่ออย่างที่เราเข้าใจ เราจึงควรนำมันไปใช้อย่างชาญฉลาดและบริหารจัดการให้ดี คุณคงจะเคยได้ยินกันใช่ไหมคะว่ามาก่อนได้ก่อน น้ำขึ้นให้รีบตัก พลังใจก็เหมือนกันค่ะ ตรงที่จังหวะเวลาในการใช้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เมื่อคุณมีพลังใจคุณก็จะประสบความสำเร็จ ถึงแม้พลังใจจะขึ้นอยู่กับอุปนิสัยของคนเป็นหลัก แต่กุญแจสำคัญอยู่ที่คุณจะใช้มันตอนไหน เรามาลองดูตัวอย่างของคนที่ใช้พลังใจได้ถูกที่ถูกเวลาและประสบความสำเร็จกันนะคะ เรื่องนี้เป็นการทดลองที่มีชื่อว่าเล่นกับความรู้สึกของเด็ก ในช่วงศตวรรษที่ 1960 ถึงช่วงศตวรรษที่ 1970 มีนักวิจัยชื่อวอลเตอร์ มิเชล ได้ทำการทดลองสุดโหดกับเด็กอายุ 4 ขวบจำนวน 500 คน ในโรงเรียนเตรียมอนุบาลบิงเนอร์เซอรี่แห่งมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด กติกาก็คือนักวิจัยจะให้เด็กคนหนึ่งนั่งอยู่กับขนม 3 ชิ้น ได้แก่เพรสเซล คุกกี้ และมาร์ชเมลโล่ โดยเด็กเหล่านั้นจะต้องนั่งอยู่กับขนมนั้น โดยที่นักวิจัยออกไปข้างนอกเป็นเวลา 15 นาที ถ้าพวกเขาอดใจรอได้ไม่กินขนมซะก่อน เขาจะได้ขนมเพิ่ม เด็กบางคนเมื่อฟังกติกาแล้วก็ขอนักวิจัยทันทีว่าขอกินขนมเลยได้ไหม หรือบางคนเมื่อได้อยู่ตามลำพังแล้ว ก็ต้องหลับตาทึ้งผมตัวเองหรือแสดงอาการท่าทางที่หักห้ามใจสุดๆไม่ให้กินขนมเหล่านั้น และก็มีเด็กบางคนที่อดทนรอได้จนนักวิจัยกลับมา และเขายังได้ศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมโดยการติดตามชีวิตของเด็กเหล่านั้น ผลออกมาพบว่าเด็กที่อดทนรอไม่กินขนม มีความประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่าคนที่ขอกินขนมก่อนหลายเท่าเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีพลังใจมีความมุ่งมั่นในการทำอะไรบางอย่าง เราอาจจะดูเหมือนประสบความสำเร็จในแค่เรื่องเล็กๆนะคะ แต่จากผลวิจัยอันนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า บางครั้งการที่เราชนะเรื่องเล็กๆได้ ก็ส่งผลต่อความสำเร็จโดยรวมของชีวิตเราได้เลย มาลองเปรียบเทียบพลังใจให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ โดยเราจะเปรียบพลังใจให้เหมือนกับแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือค่ะ คุณเริ่มต้นเช้าวันใหม่มาด้วยพลังที่เต็มเปี่ยม แต่พอใช้ไปเรื่อยๆ มันก็เริ่มร่อยหรอลง ส่งผลให้ความมุ่งมั่นของคนลดน้อยลงไปด้วย พอพลังใจหมดความมุ่งมั่นก็หายวับไปทันที ที่เป็นแบบนี้เพราะพลังใจมีจำกัด แต่มันก็เป็นพลังหมุนเวียนที่สามารถฟื้นฟูกลับมาอีกครั้งได้หากหยุดพัก ด้วยความที่พลังใจมีจำกัด ทุกครั้งที่คุณใช้มันคลี่คลายปัญหาตรงหน้า พลังใจของคุณก็จะลดลงไปเรื่อยๆ และคุณก็มีแนวโน้มสูงขึ้นที่จะล้มเหลวหากมีปัญหาอื่นผุดขึ้นมา แต่หนังสือเล่มนี้ยังได้บอกวิธีการเติมพลังใจที่ดิฉันรู้สึกชอบมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเติมด้วยอาหาร สมองมีน้ำหนักเพียง1ใน50ของมวลร่างกาย แต่สามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้มากกว่า1ใน5ของแคลอรี่ทั้งหมดที่เราบริโภค ถ้าเปรียบสมองกับรถยนต์มันคงเป็นรถฮัมเมอร์ที่มีอัตราการกินน้ำมันสูงมาก และเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องที่คิดไปเองนะคะ ว่าเครียดท้อก็กินแล้วจะดีขึ้น แต่มีงานวิจัยที่ทดลองออกมาแล้วว่า คนที่ทำภารกิจที่ต้องใช้พลังใจสูงมีระดับกลูโคสลดลงอย่างเห็นได้ชัด ส่วนงานวิจัยครั้งต่อๆมา พุ่งเป้าไปที่ประสิทธิภาพในการทำงาน นักวิจัยเริ่มต้นด้วยการแบ่งผู้เข้าร่วมการทดลองออกเป็น2กลุ่ม และให้พวกเขาทำภารกิจที่ต้องใช้พลังใจติดต่อกัน2ภารกิจ กลุ่มหนึ่งจะได้กินน้ำมะนาวที่ใส่น้ำตาลก่อนที่จะเริ่มภารกิจที่2 ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งจะไม่ได้รับประทานน้ำตาลนะคะ ผลออกมาก็คือกลุ่มที่ไม่ได้ทานน้ำตาลมีความผิดพลาดมากกว่ากลุ่มแรกค่ะ เพราะฉะนั้นนอกจากเราจะมาเติมความรู้มีทัศนคติที่ดีแล้ว ก็ต้องไม่ลืมที่จะดูแลเรื่องอาหารการกินด้วยนะคะ เพราะอาหารการกินหนังสือเล่มนี้ก็ได้บอกแล้วว่ามีผลต่อพลังใจด้วยค่ะ และสิ่งสำคัญที่สุดจริงๆที่ทำให้พลังใจเต็มเปี่ยม คือเราต้องเห็นคุณค่าของมันค่ะ หากเราไม่เห็นคุณค่าของมัน เราก็จะไม่สนใจเลยว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่และหายไปตอนไหน การไม่รักษามันไว้ให้ดีก็เท่ากับว่าเราปล่อยให้ความมุ่งมั่นพลังใจเหือดแห้งไปเรื่อยๆ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเข้าใจว่าพลังใจมีวันหมด เห็นคุณค่าของมัน แล้วก็ใช้มันในเวลาที่ถูกต้อง และเรื่องที่ถูกต้องค่ะ เราจะต้องใช้เวลาที่มีพลังใจเต็มเปี่ยมมากที่สุด กับเรื่องที่สำคัญที่สุดเพียงแค่เรื่องเดียว ไม่ใช่ทำหลายๆเรื่อง เอาพลังใจไปเสียกับหลายๆอย่าง จนสุดท้ายไม่เหลือพลังใจจะทำอะไรเลย แต่โฟกัสกับหนึ่งเรื่องสิ่งเดียวเท่านั้น และต่อให้หลังจากเราทำสิ่งสำคัญที่สุดของวันนั้นเสร็จแล้ว พลังใจจะหายไป เราก็บรรลุเป้าหมายของวันนั้นแล้วค่ะ เพราะเราต้องหาให้เจอว่าวันนั้นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นต้องทำที่สุดคืออะไร กล่าวโดยสรุปสำหรับบทนี้ก็คือ อย่าใช้พลังใจพร่ำเพรื่อนะคะ ในแต่ละวันเรามีพลังใจที่จำกัด จงตัดสินใจว่าเรื่องไหนสำคัญที่สุดและเหมาะสมคู่ควรต่อการที่คุณจะเสียพลังใจของคุณไปกับมัน ข้อที่2 หมั่นสังเกตระดับของพลังใจของคุณค่ะ คุณต้องไม่ใช่ปล่อยให้มันหายไปจนหมดเกลี้ยงโดยไม่รู้ความเคลื่อนไหวของมันเลย แต่รู้ว่ามันมาตอนไหน มันลดตอนไหน และรู้ว่ามันพีคที่สุดตอนไหน และใช้เวลาช่วงนั้นแหละค่ะทำสิ่งที่สำคัญ และที่สำคัญอย่าลืมกินอาหารที่มีประโยชน์ และกินให้ตรงเวลา ไม่งั้นอาหารก็ส่งผลต่อพลังใจของคุณได้เหมือนกัน